ในยุคที่เป็นยุคดิจิตอลหรือว่าการทำงานออนไลน์มากขึ้นเนี่ยจริงๆเราปรับหลักสูตรเนี่ยให้ support กับตลาดออนไลน์ แล้วก็วิธีการสร้างแบรนด์หรือว่าการทำสื่อต่างๆ เพื่อเสิร์ฟ marketing หรือ branding ใหม่ๆ ตามยุคสมัยนะครับ ก็ตรงเนี้ยเอ่อเรื่องของตัวโปรแกรมของเทคโนโลยี หรือแม้แต่ว่ามุมมองของอาจารย์ที่เข้ามาแลกเปลี่ยน แล้วก็สอนนักศึกษาต่างๆเนี่ยเราก็มีการอัปเดตนะครับตัวอาจารย์พิเศษแล้วก็อาจารย์ประจำเนี่ยเข้ามาเพื่อให้สอดคล้องกับยุคสมัย แล้วก็ตอบโจทย์ของนักศึกษาที่ต้องการการพัฒนาเพื่อโลกในยุคปัจจุบันครับ จริงๆเราเปิดกว้างในแง่ของวิธีการทำงานวิธีการคิดงาน เราไม่ได้สอนให้นักศึกษาเป็นเพียงแค่คนเรียกว่าออกแบบ visual เพียงอย่างเดียว ในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ความครีเอทีฟหรือแม้แต่ว่าการที่เขาต้องการโตไปเป็นตัวผู้ประกอบการหรือว่ามีผลงานมีสตูดิโอออกแบบของตัวเองเนี่ยเราก็จะส่งเสริมแล้วก็ผลักดันตัวผลงานของนักศึกษาเนี่ยให้มีความโดดเด่นแล้วก็เด่นชัดในแต่ในมุมมองแต่ละคนนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยเรียกว่าเป็นการจูนทัศนคติ แล้วก็ปรับพื้นฐานของความรู้ความเข้าใจเรื่องงานออกแบบและงานศิลปะต่างๆก่อนนะครับเนื่องจากเราเปิดรับนักศึกษาที่แบบว่าไม่ต้องส่ง portfolio หรือไม่ต้องส่งอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราต้องมาจูนทัศนคติ หรือว่าวิธีการทำงานของแต่ละคนให้เข้ากัน บางคนที่อาจจะอ่อนพื้นฐานเราก็จะมีการเรียกว่าเสริมตรงนี้ให้นะครับบางคนที่ไปไวกว่าเพื่อน หรือว่ามีพื้นฐานบางอย่างมากหน่อยเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์นักศึกษาแต่ละคนแล้วก็พัฒนาไป ในส่วนของชั้นปีที่สองเนี่ยจริงๆจะเป็นปีที่ค่อนข้างมีความหลากหลายในการเรียนสูงนะครับวิชาในปีนี้จะ support เทคนิคหรือว่า media ต่างๆ ที่งานออกแบบนิเทศศิลป์ต้องไป support จะแบ่งออกเป็น สี่ อย่างหลักๆนะครับก็คือสาย Visual Creator นะครับก็คือการออกแบบสร้างสรรค์ภาพต่างๆนะครับส่วนที่ สอง ก็จะเป็นพวกกราฟิก หรือว่างาน branding ต่างๆ ที่จะต้องอาศัย Communication นะครับหรือวิธีการสื่อสารให้ส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นงานประชาสัมพันธ์หรือการสร้างแบรนด์นะครับส่วนที่ สาม จะเป็นงาน Advertising นะครับก็คือการทำโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่างๆ การที่เราจะกระตุ้นให้คนกระทำหรือว่ารับรู้ข่าวสารต่างๆเนี่ยเราจะต้องเรียกว่าใช้ความคิดทางเชิงครีเอทีฟจัดการกับมันยังไง อันที่ สี่ ก็จะเป็นเรื่องของ Interactive ก็จะเป็นพวกงานออกแบบ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ หรือแม้แต่วิธีการสร้างเว็บไซต์สร้างแอปพลิเคชันต่างๆ ในรูปแบบของเราเนี่ยก็จะสอนเรื่องของตัวเรียกว่าทำ visual หรือตัว ยู ไอ แล้วก็วิธีการคิด strategy ของมันก็คืออยู่ตัว ยู เอ็กซ์ เนี่ยครับให้นักศึกษาเข้าใจ ปีสามเนี่ยทุกคนจะออกแบบตัวเรียกว่าตารางสอนของตัวเองว่าคุณสนใจเรียนวิชาอะไรบ้าง คุณก็จะลงวิชานั้น แล้วก็ปีสี่เทอมหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นเทอมสุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาทำศิลปะนิพนธ์กันมันก็จะแตกต่างไปตามแต่ละชั้นปี แล้วก็ค่อยๆ develop นักศึกษาไปนะครับ เราควรที่จะมีความช่างสังเกต ความคิดในเชิงสร้างสรรค์ ชอบทดลองอะไรใหม่ๆ ชอบที่จะลุยไปกับการทำงานต่างๆ เพราะว่าแน่นอนว่าคณะเราเนี่ยเป็นคณะที่พยายามที่จะเรียกว่าดึงศักยภาพของแต่ละคนผ่านการทำงานผ่านวิชาเรียนต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องเตรียมพลังใจในการเรียนแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ที่มาใช้ในการทำผลงานต่างๆนะครับ เรามีประวัติยาวนาน สามสิบห้า ปีเนี่ยเราสร้างนักออกแบบนะครับแล้วก็นักออกแบบการสื่อสารต่างๆมาหลายยุคแล้วยุคสมัยที่เปลี่ยนไปหรือว่าความเร็วของเทคโนโลยีทุกวันนี้เราก็พร้อมที่จะพัฒนาตัวนักศึกษาเราหรือว่าบัณฑิตของเราเนี่ยให้เขาสามารถใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีสามารถมีอาชีพที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้แล้วก็มีความสุขกับการทำงานนะครับในในฐานะนักออกแบบการสื่อสารคนหนึ่งนะครับ